Let's go! Let's go!
อ่ะสวัสดีทุกคนนะฮะ Firumu Kung กลับมาแล้วนะฮะทุกคนนะฮะคลิปนี้นะครับผมจะมาอ่ารีวิวการตีนะฮะอุปกรณ์ต่างๆด้วยคอสีทองนั่นเองนะครับทุกคนครับก็ถ้าใครชอบคลิปผมนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะนี่ครับก็คือตอนนี้นะฮะเกมนี้นี่ฮะกล่องคอเวทนะฮะก็คือเอามาขายเนอะก็คือจะได้มีโอกาสได้รับคอสีทองนะฮะก็คือซึ่งแบบว่าจะมี skill ก็คือเราตีเราจะได้ skill เลยนึกออกไหมครับก็คือได้ skill นั้นๆที่คอมันระบุมานะฮะทุกคนฮะทีนี้ฮะทุกคนฮะก็คือผมนะครับได้ทำการอ่าไปสุ่มมานะฮะก็มีประมาณนี้เนอะแล้วก็ได้ลองตีเองเป็นที่เรียบร้อยนะฮะซึ่งคือมันสามารถออกเป็นของสีฟ้าได้อะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะตรงนี้ว่าทำไมถึงออกเป็นของสีฟ้าเนอะคืออย่างน้อยเป็นสีม่วงก็ยังดีนะฮะทุกคนฮะแต่มันออกเป็นฟ้าเลยนั่นเองนะฮะทุกคนฮะนี่เห็นไหมฮะมี Redemption ด้วยนะฮะทุกคนฮะก็คือเดี๋ยวเพื่อเป็นการชัดเจนน่ะเพื่อให้ทุกคนเห็นแบบชัดๆนะฮะเดี๋ยวผมจะทำการตีให้ดูแล้วกันเนอะว่าแบบว่าเออพอตีออกมาแล้วมันเป็นยังไงนะฮะทุกคนฮะซึ่งการตีคอสีทองเนี่ยนะฮะทุกคนฮะเราจะไม่สามารถนะครับที่จะใส่คอสีฟ้าเพื่อการันตีออกของแบบของม่วงของทองอะไรอย่างนี้เนอะไม่ได้การันตีหรอกคือเปอร์เซ็นต์ออกเยอะเพราะว่าคนติดคออะไรพวกนี้ก็ได้ของฟ้ากันก็มีบ้างอะเนอะทุกคนเนอะก็เดี๋ยวผมทำการตีหน่อยแล้วกันฮะทุกคนฮะเดี๋ยวนะครับซื้อของก่อนฮะปึ๊บอ่ะโอเคฮะทุกคนฮะก็ประมาณนี้เนอะเห็นไหมฮะก็คือมันมันใส่สองอันไม่ได้มันต้องเลือกเป็นอันๆไปนะฮะทุกคนฮะก็เดี๋ยวทำการตีให้ดูแล้วกันนะครับหมวกสองอันฮะโป๊ะม่วงฮะเนี่ยออกฟ้าได้เห็นไหมทุกคนเป็นเป็นอุปกรณ์ฟ้าที่มี skill อะทุกคนนึกออกป่ะเนี่ย เป็นอุปกรณ์ฟ้าที่มี skill อะ แล้วอุปกรณ์ฟ้าเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเอาไปอ่าหล่อหลอมได้ด้วยนะทุกคนนะ ก็ คือจริงๆแล้วว่ามันมันมันคือแบบ คือมันเป็นคอทองแล้วค่ะมันไม่ควรออกของฟ้าให้ไงอย่างน้อยการันตีม่วงก็ยังดีเนอะซึ่งผมก็เออไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะทุกคนฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูอีกแล้วกันนะเพราะว่าผมก็ไปสุ่มได้คอทองมาเยอะเหมือนกันนะฮะทุกคนฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวนะผมมีสร้อยเนอะอ่ะ ผมมีคอทองค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวมี เดี๋ยวเอาออกมาหมดเลยแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะลองตีให้หมดเลยแล้วกันนะอยากรู้เหมือนกันว่ายังไงนะฮะทุกคนฮะ อ่าไปฮะนี่ฮะ ลองเลือก skill ที่เป็นแบบดีๆหน่อยเนาะ ไป นี่ โบ๊ะ อุ้ย เป็นครั้งแรกที่ตีแล้วได้ขอสีทองไว้เฮ้ย <laughs> เออโอเคอีกอันนะฮะ โบ๊ะเอ้ยออกทองสองเลยอ่ะ เอ้ยเอออันนี้ประหลาดใจ หรือว่าต้องเป็นไม่อ่ะแต่ว่าคืออย่าง Redemption ก็เป็น skill ทองใช่ป่ะแต่มันก็ออกของฟ้ามาให้ถือว่าอันนี้ผมอาจจะดวงดีนะทุกคนนะก็อันนี้ไว้ตีมังกรนะฮะทุกคนฮะ ก็ อืม เดี๋ยวผมลองตีรองเท้าดีกว่านะเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะคือผมเป็นเวทอักขระไงอาจจะต้องอ่าจำเป็นกับการตีรองเท้านะฮะทุกคนฮะ เพราะอักขระจำเป็นต้องใช้รองเท้า รองเท้าจ๋า เอามาตามจำนวนคอเลยฮะทุกคนฮะเดี๋ยวจะทำการกดรัวๆนะฮะ เหลือ skill ไม่ค่อยดีแล้วมั้ง ขอดูก่อนเอาออกมาก่อน อันนี้ skill ทองปะ เดี๋ยวนะ จริงๆแล้วชื่อ skill ผมก็จำได้ครบไม่หมดนะฮะเพราะบางอันผมก็ไม่ได้ใช้ไง แต่คิดว่าเมื่อกี้ที่เอาออกมาน่าจะมี skill ทองบ้างนะฮะทุกคนนะ อ่ะ โอเคปะเดี๋ยวเราไปลองตีกันดูนะฮะสามคู่ โห แน่ฟ้ามาเรียบร้อยเมื่อกี้ skill ทองแน่ๆผมจำได้ อันนี้ แน่ แหมที่ skill กากๆออกของสีทองคือจริงๆแล้วอยู่ที่ดวงล้วนๆเหมือนกันนะฮะ โบ๊ะฟ้าสองเนี่ยผมยังไม่เคยได้รองเท้าดีๆกับเขาเลยเว้ยซึ่งผมก็ยังใส่ร้อยอยู่อย่างนี้นะฮะทุกคนฮะ อืม อืมใครมาบอกรักกัน เนี่ย ก็ก็ ของก็ยังดูแบบ ส่วน skill ดีๆก็ไปออกฟ้าซะงั้นนะฮะทุกคนฮะ ก็เอางี้แล้วกันฮะถ้าใครอยากอยากลองกาชาอะไรแบบนี้ก็ไปกดกล่องที่ขายอยู่แล้วกันนะฮะทุกคนฮะก็คือจริงๆแล้วของแบบนี้น่าจะอยู่ที่ดวงเลยเนอะทุกคนเนอะก็สำหรับ คลิปนี้ผมก็จะมาบอกทุกคนเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับทุกคนฮะอย่าลืมนะฮะถ้าใครชอบคลิปผมหรืออยากให้ผมทำคลิปอีกก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเยอะๆนะครับเราพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ